ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการหาปลาแล้วก็ทำ quest อ่าอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ Lucky นะครับ ก็ สำหรับอีเวนต์ Lucky นะครับ ก็ จะอยู่ตรงจุดเกาะ อ่ามุดวูดนะครับ ก็ ก็ให้เราไปตรงเกาะมุดวูดเลย ตอนนี้ก็ อัปเดตนี้ก็มีเรือมาใหม่นะครับ ก็นี่เรือใหม่ นี่ เป็นโถเหรียญ นี่ อย่างนี้เลย จุด ส่ง quest หรือว่าอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงเกาะหมดวูดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็คือผมได้ทำได้ทำ quest ไปแล้วแหละ ก็หมาปลา ครบคนละ จำนวนห้าตัว นี่ตรงเนี้ย ห้าตัว ก็เมื่อทุกคนตกได้นะ ให้เราถือปลานะผมมีตัวไหนบ้าง ผมมีปลาเหลือไหม ขอหาก่อน อ่าโอเคเดี๋ยวตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวเนี้ย แล้วตัวเนี้ย ก็ถือมานะ ก็สำหรับผมอ่ะมันกดไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมทำไปแล้วใช่ปะ แต่ทุกคนถ้าถือปลามันจะให้กด E ตรงเนี้ย ก็ทุกคนกดไปเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปตอนที่ผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ กดตัวนี้ใช่ปะ อ่ะฮะ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อนี่ไงมาแล้ว yes go อ่ะฮะ สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองนะ สีเหลืองนะ สีเหลืองใส่ไป เนี่ย เอาสีนี้ก่อนก่อนก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เออ นี่ไง โอ้ นี่สีฟ้า ไม่ต่อครับ ครบแล้ว อ่ะฮะ talking about อ่า นี่ไง ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมคุณได้หลายรอบจัง เอ๊ะ แปลกๆ อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ไง ได้หมดแล้ว
ขีดล่าง
มันเหมือนมันแบบว่ายังไงอ่ะ
เพื่อไร
มันต้องคุยไปเรื่อยๆอะพี่ โอเคครับก็ ก็ตามคลิปนะครับ สำหรับจุดตกนะ จุดตกมันก็จะเกิดอยู่อ่าผมขอเปลี่ยนเป็นเจ็ตสกีจะได้ขับเร็วๆเข้ามาขึ้นโอเค จุดตกนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ สามจุดนะที่ผมรู้ตอนนี้ ก็คือข้างเกาะหมดวุฒตรงนี้ แล้วก็ ด้านหลัง นี่ได้หลายจุดอยู่นะ ตรงนี้ ตรงนี้นะแถวๆนี้ หลังเกาะหมดวุฒแล้วก็ไปตรงเกาะ อืมเนี่ยตรงจุดเนี่ย แถวเนี้ย เนี่ยแถวนี้จุดหนึ่ง แถวนี้แหละ หรือเปล่า ประมาณแถวนี้แหละครับเนี่ยแถวนี้แหละ ถ้าทุกคนขับมาก็อยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็จุดต่อไป จุดนี้ข้างเกาะ ข้างเกาะตัวนี้จะ อยู่แถวเกาะเห็ดอันนี้คือเกาะเห็ดใช่ปะ มันจะอยู่แถวๆนี้ โอเค แล้วก็จุดต่อไป เยอะมากนะครับ ให้ทุกคนขับวนหาเลยเอาจริงๆ คือตอนนี้อีเวนต์ผมมันเกิดละเพิ่งผมเพิ่งเข้ามาเซิร์ฟเลยมันเกิดละ เดี๋ยวผมจะตกให้ดูด้วยตัวเนี้ย อืมอืมอืม น่าจะอยู่ตรงแถวเดียวนี้นะครับต้องขับวนดูหาดีๆอ่ะ คือมันมองมองมองยากมากนอกจากเราจะขับเข้าไปใกล้ๆ ก็คือข้างเกาะสโนว์แคปไอแลนด์ด้วยจุดหนึ่ง แถวๆนี้แหละ แต่เราต้องดูดีๆครับ เนี่ยแถวนี้แหละ แล้วก็จุดไหนอีกนะ มองดูยากมากนะอันจริงๆครับ อืมอีเวนต์เกิดเลยเฮ้ย เกือบชน ผมก็เพิ่งเข้ามานี่หว่าทำไมมัน มันไม่มีอะไร มันไม่เกิดหรอก เดี๋ยวผมโมไม่ดี ผมหาก่อนนะ ก็มาตรงนี้นี่หว่านี่ มองหายากมากครับ อ่านี่ไง เนี่ย ตรงนี้ก็มี ก็คือมันมองหายากมากครับ นอกจากเราจะขับใกล้ๆ อันนี้สีแดง สีแดงอะไร อันนี้ลบแปดสิบห้านะครับ ไหวไหมเนี่ย ขอเปลี่ยนเบ็ดก่อนได้ปะ เปลี่ยนเบ็ดก่อน ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือ ในห้านาทีอะครับ มันจะเกิดทุกๆห้านาทีครับ มันจะเกิดทุกๆห้านาทีนะ มันจะเกิดทุกๆห้านาทีนะครับ อีเวนต์เนี่ย ก็ตกยากนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เปิดออ ผมแนะนำให้เปิดออโรรานะ ถ้าจะตกได้ง่ายๆอ่ะ โอเคผมเอาตัวไก่มาเปิดแล้ว นี่ไง <laughs> อันนี้ รู้เรื่องเลย ทีเดียวรู้ นี่ก็เป็นภารกิจ The Hunt นะครับ ก็ผมทำไปแล้วนะ ทำไมมันขึ้นอีกอ่ะ เดี๋ยวผมลองทำดูนะ ตกปลาให้ครบสิบตัว เดี๋ยวลองใช้ wormhole ดู เห็นน้องคนนึงเขาใช้ wormhole แล้วมันติดนะ เห็นเขาใช้ wormhole แล้วมันติดด้วย แบบมันดึงมาให้อ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากเล่นกับผมหรือว่า ไป ดูผมเล่นก็ ในบ้านดำนะครับ ผม stream อยู่ในบ้านดำก็ มีความคิดว่าจะมาอ่า stream อยู่บ้านแดงอยู่ ใน YouTube เราเนี่ยแหละ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีฐานคนดูหรือเปล่านะ ผมก็อยาก stream ในบ้านแดงบ้าง เผื่อเผื่อแบบ เผื่อแบบมีคนดูบ้างไงผมก็อยากมีคนดูบ้าง เดี๋ยวผมลองไปทำดู ลองส่ง quest ดู ก็ตาม จุดนะครับ ก็จุดตกก็มีประมาณเท่านี้ครับ เท่าที่ผมรู้นะ หรือใครรู้หรือว่ามีอะไรที่แบบ ข้อข้อมูลที่ผมยังไม่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ บอกผมได้นะ ผมไม่อันเนี้ย แค่นี้เหรอ โอเค ใครที่มีข้อมูลก็บอกผมได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อ่ะ ใครที่แบบมีข้อมูลแน่นๆกว่าผมอะ สามารถบอกผมได้นะ ผมรับฟังทุกคน ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาบอกจุด จุดตก จุดตกนะ ที่ถ้าใครฟังไม่ทันก็ดูไม่ทันก็สามารถหยุดคลิปได้นะครับผม ก็ผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงก็ได้ ผมอาจจะพูดเร็วไป นิดนึง หรือไม่นิดนึงอ่ะ พูดไปซะอย่างเร็วอ่ะ บางทีผมคิดคำพูดผมไม่ทันอ่ะ อืม อะไรนิดนึง ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ ผมก็มาบอกจุดแค่นี้แหละ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ หรือว่าใครมีข้อสงสัยก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ผมก็สำหรับคลิปก็ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายนะ ตามมาเล่นด้วยกันได้นะครับผม